สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Viva นะครับ ในที่สุดผมก็เล่น Flash Combo Tiger Cannon ได้แล้วนะครับสำหรับสาย AGI และก็สายไฮบริดที่ผมบอกนะ ที่ผมขึ้นในไลฟ์ทุก stream อะครับ วันนี้จะมา mini review ให้ดูก่อนนะครับว่าความแรงมันพึงพอใจตามที่ผมคาดหวังไว้หรือเปล่า ผมคาดหวังสำหรับสาย AGI สายไม่แท้เนี่ย ประมาณ 15K ถึง 25K นะครับผม ซึ่ง damage ประมาณนี้มันสามารถจบมอนที่แมกมาได้ภายใน one hit เดี๋ยวผมพาไปดูต่อไป แต่ตอนนี้ผมจะพามาดูที่ดันบ้านกิฟก่อน ว่าผมสามารถจบ one hit ได้หรือเปล่านะครับสำหรับมอนที่นี่ โดยที่สกิล Flash Combo นะครับ มันจะเป็นการออกสกิลทั้งหมด 4 สกิลนะครับ ก็ประกอบด้วย Dragon Combo Fallen Empire Tiger Cannon และก็จบปลายสายที่ Sky Bow นะครับ ซึ่งถ้าเป็นสายแท้เขาจะ Sky Bow เลเวล1ใช่ไหม แต่ของเรา Sky Bow ที่เลเวล5นะครับผม โดยเงื่อนไขของเขาเนี่ย เราต้องมี Spirit Sphere 3 ลูกนะครับ ที่เลเวลเต็มก็คือเลเวล5สำหรับผมเนี่ย เมื่อใช้ไปแล้วเนี่ย ผมจะเหลือแค่ 2 ลูกแก้วเท่านั้น มันเป็นปัญหาของผมครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้อัพ Rising Dragon ซึ่ง Rising Dragon เนี่ย ถ้าอัพเต็มมันจะได้ลูกแก้ว 15 ลูก ผมสามารถใช้ Flash Combo ต่อเนื่องได้เลยเมื่อผมอัพ Rising ที่มากขึ้นนะครับผม และมันจะแรงขึ้นเนื่องจากมันจะบวก Max SP และก็ Max HP เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ โดยความแรงของเจ้า Tiger Cannon Flash Combo เนี่ย มันจะอิง status Vit Strength Int เป็นหลักนะครับผม ซึ่งผมอ้างอิงจาก IRO Wiki เนี่ย เขาบอกว่าถ้าเป็นสายแท้เนี่ย Vit จะอยู่ที่ 120 Strength อยู่ที่ประมาณ 90 แต่ถ้าผมคิดเองที่ผมจะเล่นนะครับ ผมจะดัน Vit ไปประมาณ 90 Int 80 ครับ แล้วผมจะดัน Strength ไปถึง 120 ก็จะ drop ลงมาจากเขาสักประมาณหมื่นกว่าๆแหละหมื่นถึง20,000ซึ่งไม่เป็นไร เพราะยังไงเราก็มีทางเลือกมากกว่าที่เราเคยใช้ Sky Bow อยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดลองให้ดูเป็น mini review ก่อนว่า ผมจะลอง buff แค่ AB และก็อาหารทาโกยากิเนี่ยครับ มันจะสามารถจบมอนที่นี่กับแมกมาในฮิตเดียวได้หรือเปล่านะครับ โดยการใช้ Flash Combo เนี่ย เราต้องใช้กับมอนที่ def สูงๆ หรือเลือดเยอะๆนะครับ มันจะทำ damage ได้สูงมากๆ ถ้าเราไปใช้กับลูกน้องมันเนี่ย ไอตัวหัวหน้ามันอะจะโดน damage ที่เบาอภิมหาเบาเลยนะครับ โดย step ที่ผมคาดหวังและจะเล่นก็คืออย่างนี้นะครับสำหรับสกิล Flash Combo เนี่ย มันมี cooldown อยู่ที่ 4 วิเมื่ออัพที่เลเวล 5 ซึ่งไม่มีผลอะไรหรอกครับ เพราะว่าเมื่อคุณใช้ Flash Combo ไป 1 ที สุดปลายสายที่ Sky Bow ใช่ไหมครับ มันก็จะวนกลับมาครบจนสามารถใช้ได้อีกรอบหนึ่ง ถ้าคุณมี Rising ที่เลเวล 5 หรือเลเวล 10 ใช่ไหม แต่อย่างผมอะมันจะติดปัญหา คือเมื่อคุณใช้ Flash Combo ไปทีแล้วอะคุณต้องมาไล่ลูกแก้วใหม่ ถ้าคุณยังไม่มี Rising นะ มันจะเสียเวลาตรงนี้ครับ แต่ step ผมจะเป็นแบบนี้ใช้ Flash Combo 1 ทีแล้วถ้ามอนกลุ่มนี้ตาย one hit ก็จบ แต่ถ้าไม่จบแล้วมีมอนมาลุมๆต่อ เราก็สามารถใช้ Sky Bow ได้เลย เพราะ Sky Bow ไม่ต้องการลูกแก้วต้องการอะไรทั้งสิ้น แค่คุณเดินมาเฉยๆ คุณก็สามารถใช้ Sky Bow ได้ครับ เนี่ยแหละคือทางเลือกที่ผมจะเล่นและก็เป็นไฮบริดในแบบของผม ผมก็เลยมา mini review ให้เพื่อนๆดูกันก่อนนะครับ ส่วนเดี๋ยวผมมี Rising Level 5 หรือ Level 10 ผมจะมา Full Review ให้นะครับผม ไป ของที่ผมใช้วันนี้ผมเปลี่ยนแล้วนะ ผมใช้มัฟหนอนเป็นสเปรย์อินนะครับ เอ้ย เป็นสเปรย์วิทเมื่ออัพบวก 8 เราได้วิทบวก 3 และตรงนี้ได้วิทอีก 3 และตรงนี้เป็น strength นะครับ ตัวนี้ซื้อมาไม่แพงมาก เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันวันหลังว่ามันเป็นยังไง วันนี้พูดไปคร่าวๆก่อน ก็ผมลองและมันสามารถดูด SP และ HP ขึ้นมาทัน เพราะเราใช้ตะบองทานอสนะครับ ใช้ของประมาณนี้นะ ของเซตเดิมเปลี่ยนจากมัฟมังกรแดงเป็นแค่มัฟหนอนเองนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลองกันครับ ผมจะอัพแค่ AB และก็ใส่อาหารทาโกยากิ ซึ่งผมจะทำให้ดู 2 อย่างนะ ใส่อาหารกับไม่ใส่อาหารนะครับ เดี๋ยวเราไปลองแบบไม่ใส่อาหารก่อนดีกว่า มันจะได้เห็นชัดเจนนะครับว่า damage เท่าไหร่ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูตรงช่อง damage test ของผมนะครับ ว่าสุดทางแล้วได้เท่าไหร่ รวมถึงสุดปลายสาย Sky Bow มันจะได้เพิ่มมาเป็นเท่าไหร่นะครับผมไปลุยกันเลยครับ เนี่ยผมไล่ลูกแก้ว 5 แล้วใช่ไหมครับ ผมก็ลากมอนมาอย่างเงี้ย อ่ะให้เราเลือกเป็น zombie master อย่างเงี้ย เนี่ย ผมก็สามารถจบมอนได้ในฮิตเดียว แต่ถ้าเราไปเลือกลูกน้องมันจบเลยนะครับ ที่ผมกด FC มันอยู่ที่ 22,500 ใช่ไหมครับ ตีเป็นกลมๆนะ ปลายสายจบที่ Sky Bow ก็เท่ากับว่าผมมี damage 1 ชุดที่ 27,000 ครับ ซึ่งมันเกินสิ่งที่ผมคาดหวังไปเยอะ ผมโคตรดีใจเลยผมพูดตรงๆนะ ที่สาย AGI มันสามารถเล่น Flash Combo Tiger Cannon ได้ อ่ะ เดี๋ยวลองดูสักตัวครับ อ่ะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเนี่ยครับ ก็ประมาณ 21,000 ถึง 22,000 แล้วก็บวกกับ Sky Bow อีก 5,000 ก็จบปลายสายที่ 27,000 สำหรับสายไฮบริดเนาะ ผมดีใจจริงๆ พรั่งพรูเลยครับตอนนี้ แค่มันมีทางเลือกให้เราได้เล่น ผมก็รู้สึกว่าโอเคแล้วครับ เนี่ยเห็นไหมยังไงก็ตายนะครับ ผมมีแค่ AB เองนะ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกลุ่มใหญ่ๆครับไล่เซนก่อน เนี่ยคือข้อเสียที่ผมบอก ผมต้องไล่เซนทุกครั้งนะครับ ถ้าผมมี Rising ผมแทบไม่ต้องไล่ทุกครั้งเลย ก็ใช้ได้ต่อเนื่องประมาณ 3-4 ที ผมก็จะฟาร์มมอนได้ดีขึ้นกว่านี้นะครับ หรือเก็บเลเวลได้ดีกว่านี้ อ่ะลากมากลุ่มใหญ่ๆครับ ถ้ามันมาลุมอย่างเงี้ยเราก็ Sky Bow ต่อเหมือนที่ผมบอกถูกไหมเนี่ย มันมีทางเลือกให้เราได้เล่นมากขึ้นครับ อย่างเงี้ยเราไล่ลูกแก้วไม่ได้แล้วอันนี้คือข้อเสียเพราะเราไม่มี Rising เราไล่ลูกแก้วต่อไม่ได้เราก็ Sky Bow ไปครับมันก็สนุกนะมันก็สนุกมากๆเลยนะครับสำหรับผมนะอ่ะเดี๋ยวต่อไป เราไป buff ครับ ปึ๊บแล้วดูซิ damage เราจะเท่าไหร่ถ้าเราใช้ Flash Combo ครับ 22,300 มันก็จะแกว่งนิดหน่อย อ่ะเดี๋ยวลองอีกทีครับ เมื่อกี้ผมไปโดนเจ้ากูดนะครับไปใส่ Flash Combo ที่กูดเห็นไหม หัวหน้ามันแทบไม่โดน damage เลยนะครับเหมือนโดนก็โดนเบามากๆ ก็แรงขึ้นมานิดหน่อยก็เกือบ 28,000 นะก็ตีกลมๆเกือบ 28,000 สำหรับที่เราใส่อาหาร buff นะครับผมใส่ให้ดูแค่นี้นะอาหาร buff อ่ะเพราะว่าทุกคนคงมีมากกว่านี้อยู่แล้วแหละเพราะอันนี้มันใช้ได้แค่กิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ที่กูดให้ดูนะว่าไอตัวหัวหน้ามันจะตายไหมถ้าผมใส่ที่ลูกเด็กมันอะ เห็นปะแทบไม่โดน damage เลยแต่ถ้าเราใส่ที่ Zombie Master ที่มีเลือดเยอะมันจะโดนทั้งวงเลยในวงที่เราลากมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองกลุ่มนี้ครับ ผมใส่ที่ White Death นะ เห็นไหม แตกต่างจากเมื่อกี้เลยใช่ไหมครับเมื่อกี้เราใส่ที่กูดใช่ไหมที่ผมบอก โอเคเดี๋ยวก่อนจะไปลองที่แมกมาผมจะพาไปลองอะไรอีกนิดหน่อยครับแล้วใส่มัฟมังกรแดงดูซิ damage เราลดจริงหรือเปล่าเพราะอันนี้มันเป็นสเปรย์ INT เอ้ยมันเป็นสเปรย์ VIT Flash Combo Tiger Cannon มันขึ้นอยู่กับ VIT เป็นหลักอย่างที่ผมบอกใช่ไหม ลดเห็นไหม เหลือ 19,000 ใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยไม่ตาย ไม่ตายเราก็ Sky Bow ต่อครับ 19,000 ก็คือสามารถจบได้เหมือนกันนะครับแต่ damage หายไปอยู่เกือบ 2,000 เลยนะเห็นไหมหายไปเกือบ 2,000 นะครับถ้าเราไม่มี VIT ก็สำคัญสำหรับสายนี้ เป็นไงก็ตอนนี้ผมก็จะเลือกมาใส่มัฟหนอนแทนมัฟมังกรแดงแล้วนะครับส่วนเรื่องการดูด HP เดี๋ยวผมไปสรุปท้ายคลิปว่าเป็นยังไงมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียครับแต่ตอนนี้เราไปลองกันที่แมกมากันดีกว่าว่าเราสามารถจบมอนแมกมาได้1ฮิตหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปเจอที่แมกมาครับผมมาครับผมมาอยู่ที่แมกมาแล้วเดี๋ยวเราไปหามอนกัน อันนี้สบายเลยครับแมกมาเลือดมันน่าจะน้อยกว่าที่นู่นหน่อยนึงก็ damage ประมาณ 22,000 เหมือนกัน damage มันน่าจะคงตัวเพราะตาม status เราเนาะ ม้าเมอร์ก็เก็บได้แล้วนะครับ one hit คลิปนี้อาจจะเป็นการมาเหมือนมารีวิวความดีใจของผมนะ แต่ผมก็ให้ดูในรายละเอียดไปด้วยนะครับผมมาต่ออีกหน่อยนึงครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับไปสรุปกัน damage ก็ประมาณ 18,000 ถึง 20,000 ประมาณนี้นะ อย่างเงี้ยไม่ได้แล้ว อย่างเงี้ยผิดจังหวะแล้ว เพราะว่าไม่ได้ไล่ลูกแก้วนะครับ ก็ Sky Bow ไป
เรารักแกเท่าที่คนคนหนึ่งจะรัก
เดี๋ยวเราลองลากกลุ่มใหญ่ๆนี้สักกลุ่มสิ เนี้ยใหญ่สุดแล้ว ไอ้สองตัวนี้มันมาหลุดนอกเฟรมที่หลังนะครับ ก็สามารถเก็บกลุ่มใหญ่ๆได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองให้ดูอีกนิดหน่อย เดี๋ยวผมไม่พูดแล้ว เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ
คนเดียวจะไม่ได้รักได้ไง เขาโทษถ้าเราแย่ไป เขาสัญญาว่าจะประคับประคองไม่ให้รักเราต้องจบแค่มีคนมาจับจองแต่แกก็น่าจะรู้ว่าเขารักแกเพียงใดอาจจะไม่เจ้าชู้เขามีแค่แกเขียนกายต่อให้มีเรื่องร้ายๆเข้ามาก็ตามจะกอดแกไว้ให้นานเท่านานนานเท่านาน
โอเค ไปครับ เดี๋ยวเรากลับไปสรุปที่เมืองกันครับผม เรามาสรุปกันครับสำหรับสกิล Flash Combo สำหรับคนที่เล่นสาย AGI แบบผมนะ ที่ใช้ Sky Bow ในการฟาร์มและเก็บเลเวลมาเป็นหลักนะครับ ผมมองว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีขึ้นครับ มันสามารถจบมอนได้ 1 ฮิตอะถ้าเลือดมอนประมาณ 20,000 กว่าๆเงี้ย เราสามารถจบมอนได้ 1 ฮิต แต่ในอนาคตต่อไปหลังจากเลเวลเนี้ยเราก็ต้องมีการอัพ status ที่เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับผมว่ามันน่าจะถึง 30,000 ถึง 35,000 ได้นะครับสำหรับสาย AGI ผมบอกเลยที่พูดเนี่ยมันไม่ได้โม้นะ ก็ทำให้เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมครับ ตอนแรกผมคาดหวังแค่ 15,000 ถึง 20,000 โอ้ยผมดีใจตายแล้วครับอันนี้พูดจากใจเลยครับ แต่อันนี้ได้ปลายสายยัน Sky Bow ถึง 27,000 นะครับ ส่วนเรื่อง step เนี่ยถ้าดูในคลิปอาจจะมีบ้างอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าลองมาแค่ 2-3 ที ก็พอจะรู้ step บ้างนิดหน่อย เดี๋ยวมันจะดีขึ้นในไลฟ์ต่อไปหรือคลิปต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็น mini review ฉบับเล็กๆแล้วกัน ก็ไม่ได้มีอะไรมาก แค่เหมือนแบบว่ามาบอกความพรั่งพรูของผมว่าเราสามารถเล่นได้ เพื่อใครที่อยากจะกลับมาเล่น Sura นะครับ และเก็บเลเวลเองลำบาก และอยากเล่นสายไฮบริดแบบผม ผมก็มองว่าผมไม่ใช่ไฮบริดที่เก่งกาจอะไร แต่ก็เป็นไฮบริดที่ทำให้เรามีทางเลือกในการเล่นมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อมี Flash Combo Tiger Cannon เหมือนอย่างที่ผมบอก ถ้าเรา one hit มอนไม่ตายใช่ไหมก็ใช้ Sky Bow อัดไปต่อครับ และเราค่อยไล่ลูกแก้วสำหรับคนที่ยังไม่มี Rising นะ ถ้าคุณอัพ Rising ก่อนณเลเวลเท่าผม คุณจะไม่สามารถใช้ 2 สกิลนี้มาได้เลยอะ่ะ คุณน่าจะต้องเลือกใช้สกิลใดสกิลหนึ่งนะครับ ซึ่งผมคำนวณมาแล้วว่าผมจะไม่อัพ Rising ก่อน ผมยอมที่จะไล่เซนครับ เพื่อที่จะได้เล่นในแบบฉบับที่ผมอยากเล่นครับ และถึงณตอนนี้ณวันนี้ทำคลิปให้เพื่อนๆมันก็เป็นแบบฉบับที่ผมอยากเล่น และผมโคตรมีความสุขเลยตอนนี้ มันเกินสิ่งที่ผมคาดหวังไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับ ผมว่ามันไม่ใช่ทางเลือกแค่ใช้เมื่อไหร่ก็ได้ มันเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งซึ่งเป็นทางเลือกที่ดีเลยแหละ เท่ากับว่าตอนนี้ผมสามารถใช้ 2 สกิล ใช้ Flash Combo ในสาย AGI ได้ ซึ่งหลายคนบอกผมว่าเล่นไม่ได้ เล่นลำบากอย่าใช้เลย แต่ถ้าเป็นสายไฮบริดแบบผมสายใจรักนะครับ มันเล่นได้ครับ ก็มาทำให้ดูว่ามันเล่นได้หรือเปล่า ผมฟันธงนะ มันเล่นได้ แต่คุณอย่าไปหวัง damage ถึงประมาณ 3-4 แสนเหมือนคนอื่นๆนะ ผมเคยเห็นสายแท้นะครับ เขาลงโอกาเทมแต่ผมจำคลิปไม่ได้แล้ว เขาจบปลายสายที่ประมาณ 3-4 แสน สำหรับผมถ้าถึง 175 เล่น AGI ไปอย่างเงี้ย แล้วก็อัพ status ควบคู่ไปแบบเนี้ยได้สักแสนหนึ่งจนถึงขั้น 175 ผมว่าผมโอเคแล้วครับสำหรับการเล่น Sura ตัวนี้นะ โอเค อันนี้ก็เป็น mini review แต่อาจจะยาวนิดนึง เดี๋ยวมาเป็น full review ก็อาจจะยาวกว่านี้นิดนึงนะครับ อาจจะมีอะไรพูดให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับ วันนี้ถ้าผมพูดอะไรออกไปแล้วมันไม่ค่อยเป็นวิชาการนะครับ ก็อย่าเพิ่งว่ากันนะ วันนี้เอามาให้ดูการใช้งานจริงมากกว่าวิชาการที่เราจะไปคำนวณว่าควรจะมีวิทเท่าไหร่ มี delay เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ ยกตัวอย่างประมาณนี้นะ ก็ให้ดูที่เนื้องานก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ รีบมาทำให้ดูก่อนว่ามันเล่นได้ เพราะเพื่อนๆหลายๆ คนเริ่มจะกลับมาเล่นและอยากเล่น Sura ในแบบที่ผมเล่นก็คือสาย AGI ก็เลยทำ mini review นี้ออกมาให้ดูนะครับผม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะบอกไว้คืออะไรรู้ไหมเลือดกับ SP ครับ ถ้าเราใช้ Flash Combo ต่อเนื่อง บางทีมันดูดขึ้นมาไม่ทันครับ มันมีข้อสังเกตว่ามันดูดขึ้นมาไม่ทัน ก็ให้เราสลับใช้ เวลาเรา Flash Combo ไปสัก 2-3 กลุ่ม แล้วเราเหลือ SP ต่ำกว่า 30% อย่างเงี้ย ผมมองว่าให้เดิน Sky Bow ครับ Sky Bow เพื่อดูด SP และ HP เพิ่มขึ้นมา เพราะไม่งั้นจะเล่นแบบนี้ตลอดอ่ะ มันไม่ไหว แฟดไปสักกลุ่ม 2 กลุ่ม 3 กลุ่ม แล้วถ้าถึงจุดไหนที่ SP มันไม่พอ เราค่อยกลับมา Sky Bow เพื่อดูด SP และ HP เพิ่มขึ้นมานะครับผม ฝากเอาไว้ประมาณนี้ ถ้าใครดูมาถึงณตอนนี้ผมก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เป็น mini review ที่ยาว เดี๋ยว full review เรามาเจอกันอีกทีนะครับผม ถ้าใครชอบหรือถูกใจยังไง ผมฝากกดไลค์ กด Subscribe และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Viva ด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ หรือผม live stream เราจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับผม ส่วนใครดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ผมก็ฝากไลค์แชร์ไปให้เพื่อนๆคุณด้วยนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปของผมเป็นประโยชน์นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม